อ่ะวันนี้มาเอาใจสายแรงนะครับอ่ะ yanmar นะครับฟรีดาวน์นะครับโซลิด50 แรงนะเอาใจสายแรงโอ้ยทำไม 50 แรงทำไมจะแรง <laughs> อ่ะครับสำหรับคนที่ชอบรถแรงนะ 50 แรงนะครับปลูกอ้อยได้นะครับล้มตออ้อยได้นะครับยกเครื่องปลูกอ้อยได้แนะนำเป็นโซลิด50 แรงตัวนี้เลยนะเป็นรถที่มีโครงสร้างขนาดใหญ่นะครับล้อหลังเป็นขอบ 28 นะยางเป็นบั้งๆนะครับดอกห่างๆนะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์เหมือนพวกนิวฮอลแลนด์พวกจอห์นเดียนะครับคือรถที่ 50 แรงแรงม้าไม่เยอะแต่ว่าน้ำหนักดีนะครับถ้าไปเทียบกับ yanmar ปกตินะครับตัว YM 51A ตัว EF 514นะครับเอาโซ่ มัดท้ายดึงใส่ท้ายนะครับแล้วเอา เอาเกียร์หนึ่งเหมือนกันลากกันนะครับไอตัวอีกคันนึงก็ที่มันเป็นตระกูลYM หรือตระกูล EF ของ yanmar ก็จะถอยหลังเลยนะครับซึ่งเขาเรียกว่าสายแรงครับน้ำหนักเขาเยอะนะครับ ช่วงชักที่ยาวนะครับการสูบยาวๆนะปั๊มบอสนะทำให้เขาแรงนะครับ ทำให้เขาแรงมากๆนะครับ อยากบอกว่า50แรง ไม่ได้โม้ <laughs> เป็นรถที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ติดเรื่องยี่ห้อไม่ได้ติดว่าต้องเอารถเบานะครับ น้ำหนักก็จะเยอะนะครับ50แรงปกติเขาเรียกว่า YM 51A นะครับ50แรงที่สำหรับคนชอบแรงก็จะเป็น50แรงโซลิดนะครับใครที่ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่า ไม่ว่าจะเป็นโฉม YM นะครับหรือโฉม EF หรือว่าโฉมนี้นะครับเราเปิดฟรีดาวให้นะครับลูกค้ามีเงินเท่าไหร่นะครับเราก็ดาวนะครับไม่มีเงินเราก็ดาวเริ่มต้นที่0 บาทนะผ่อนเบาๆนะครับ ฟรีดาวนะครับลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณปีละแสน นิดๆนะครับแล้วก็มีงวดย่อยเดือนละ 2,000 ถ้าลูกค้าดาวนะครับมันก็จะทำให้ค่างวดเราถูกลงนะครับดาว 50,000 ดาวแสนดาวหมื่น 20,000อ่ะค่างวดถูกลงแน่นอนนะครับสนใจเข้ามาดูรถได้นะครับคันนี้500ชั่วโมงงานคันนี้200กว่าชั่วโมงงานนะครับสภาพสวยทั้งคู่เลยนะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวนะครับแล้วก็ใครชอบรุ่นไหนใครชอบสภาพไหนนะครับเข้ามาดูกันนะครับมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YM EF แล้วก็ Solid ครับตัวที่โปรโมทไปนะครับแล้วก็ EF 39นะครับ หรือว่าคลิปอ้อยนะครับโปรโมทขายคลิปอ้อยคันนี้หน่อยคลิปอ้อยคันนี้นะครับเป็นรุ่น45แรงพร้อมคลิปอ้อยนะ 280,000 บาทนะครับใครอยากได้นะครับจะเอาเฉพาะครีบเสี่ยอ้วนขายให้ 100,000 บาทนะครับจะรับทั้งคันก็จัดไปเป็นคีบขนาดใหญ่นะครับเอาไปใส่ yanmar 49ไปใส่ yanmar 51นะครับหรือไปใส่รุ่นอื่นนะครับอาจจะแปลงจุดยึดหน่อยนะครับก็ได้นะครับ ในราคา 100,000 บาทหรือซื้อทั้งคันทั้งรถก็208,000 208,000นะครับสนใจก็เข้ามาอุดหนุนได้นะครับ 094-706-4430 นะครับแทรกเตอร์มือ2ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอยากได้ yanmar อยากได้คูโบต้าอยากได้นิวฮอลแลนด์อยากได้จอห์นเดีย ทักทายเข้ามานะครับ สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับขอบคุณครับ